สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ชมครับการ ทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยครับในกระชังครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูครับเลี้ยงกุ้งฝอย ว่ามันจะตายหรือว่ามันจะอยู่ครับ เพราะว่าปล่อยไว้ตั้งแต่สองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์ เดี๋ยว ต้องลงไปกันนะครับ อันนี้บ่อ กระชังขนาดสองคูณสามเมตรครับ ที่ทดลองเลี้ยงกุ้งฝอยอยู่นะครับ ต้องไปดูครับ อุ้ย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  อีกคนนั้นครับ ต้องดึงกระชังลงมาดูครับ โอ้เจอตัวแล้วครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับโอ้ มาแล้วครับเจอแล้วครับ อันนี้ผมใส่ฟางไว้นะครับ นู่นครับกุ้งครับ กุ้งฝอยครับ ดูครับ กุ้งฝอยกุ้งฝอย นี่ครับ ผู้รอดชีวิตครับ โอ้นะครับ เยอะครับเยอะนะครับ แต่มันจะอยู่ใน มันเกาะตาม ฟางนะครับ เจอครับเจอ นี่ครับ กุ้งฝอยครับอู้ตรงนู้นครับเยอะครับนู่นครับ นี่ครับ เลี้ยงกุ้งฝอยในกระชังครับ รอดชีวิตครับอืม ประสบประสบประสบผลสำเร็จครับหนึ่งขั้นครับ ต่อไปให้มันขยายพันธุ์ครับ โอเคครับผม